ลอกหน้าผิดวิธีแบบนี้ฝ้าขึ้นเพียบแน่ หลายคนนะคะหาทางออกเกี่ยวกับฝ้าเลยไปลองลอกหน้าดู แล้ววิธีการลอกหน้านะคะ มีอยู่ด้วยกันสองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือลอกด้วยเคมี เคมีก็คือเอาสารเคมีมากัดลอกที่ผิว มันจะเห็นผลแค่ช่วงแรกนะคะ สิ่งที่เขากัดลอกออกไปคือผิวชั้นนอก ก็คือผิวชั้นนอกหลุดออกไป มันเลยดูเหมือนฝ้าจะจางลง แต่ไม่ได้ช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำที่เป็นเม็ดสีเมลานินอยู่ด้านใน ดังนั้นต้นตอไม่ได้ถูกรักษา แต่สิ่งที่ออกไปคือผิวของเราค่ะ ยิ่งทำเยอะๆ ผิวยิ่งบาง ไวต่อแสง แน่นอนเจอแดดฝ้ากลับมาขึ้นแน่นอน แล้วก็จะเข้มกว่าเก่าด้วยค่ะ สองนะคะก็คือทีนี้เคมีไม่เอาละไปลอกหน้าด้วยพืชผักสมุนไพร เช่น หัวไชเท้าหลายเคสเลยนะ ปรึกษาเกตว่าหัวไชเท้าได้ไหม ด้วยความเป็นหัวไชเท้าเนี่ย ลองฝานมาดู คุณจะเห็นว่ามันมีฤทธิ์เป็นกรด แล้วก็ทำความระคายเคืองต่อผิวได้ ทาเข้าไปเยอะๆเข้าแสบแดงค่ะ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนไวมากๆ และยิ่งเป็นผิวที่แพ้ง่าย หรือว่าผิวที่แพ้สารมา แป๊บเดียวเลย หน้าแดงทั้งหน้า และฝ้าขึ้นเยอะกว่าเก่า ดังนั้นไม่แนะนำนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำสำหรับคนที่เป็นฝ้า ไม่ใช่แค่แค่กัดลอกแค่ข้างนอก แต่เราควรจะดูแลบำรุงข้างในค่ะ ลดเม็ดสีเมลานินที่อยู่ด้านใน และทาครีมกันแดดทุกวัน เลือกไปเลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก แล้วก็ทาซ้ำระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมงด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่นะคะ แนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY เห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ กับตัวแรกเลย ตัวนี้เป็นเซรั่มลดฝ้า บำรุงที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ โดยตอบโจทย์มากๆ เขาจะไม่แค่กัดลอกนะ ไม่ได้ทำอะไรไปกัดลอกผิวเราดังนั้นใช้แล้ว ไม่แสบ ไม่แดง ผิวไม่บาง ทีนี้เนี่ย เม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างในมันสะสมอยู่ ทำให้ฝ้ามันถึงเด่นชัด ดังนั้นนะคะ คนที่เป็นฝ้า ควรใช้ตัวลดเม็ดสีเมลานินตัวนี้จะมีตัวไปลดด้วย และเติมน้ำให้ผิว แก้ปัญหาผิวแพ้สารแผลผิวที่อ่อนแอ แสบแดง เวลาออกแดด ตัวเซรั่มใช้เช้าเย็นค่ะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิวในขนาดใหญ่บึ้มนี่เลย หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ตัวนี้ก็เด็ดมากๆ ออร่าหน้าใส สุดท้ายค่ะ ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย และยังทำให้ผิวหน้านุ่มหลังใช้นะคะ กับชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น มีเซรั่มลดฝ้า บีบีกันแดด และสบู่ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ตอนนี้มีโปรสงกรานต์ด้วยค่ะสำหรับคนที่ซื้อชุดแลฝ้าหรือสินค้ามูลค่าเท่ากันนะคะ รับฟรีทันทีผ้าขนหนูนาโนผืนใหญ่นุ่มๆ สีหวานๆมี สาม สีให้เลือกนะคะ สีแรกเลย สีชมพูพาสเทลแบบนี้ค่ะ สีที่สองนะคะ น้องมันม่วงค่ะ สีม่วงๆแบบนี้ก็น่ารัก สามนะคะ สีฟ้าสดใสค่ะ รีบทักเลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ